เจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงนครสวรรค์ที่ 1 เร่งตีเส้นจราจรถนนสายหลักแล้วก็ปรับปรุงภูมิทัศน์นะคะรองรับการเดินทางกลับสู่ภูมิลำเนาแล้วก็เดินทางท่องเที่ยวภาคเหนือในช่วงเทศกาลปีใหม่โดยเฉพาะทางหลวงหมายเลขที่ 1 ทางหลวงหมายเลขที่ 117 นครสวรรค์พิษณุโลกแล้วก็ทางเลี่ยงเมืองนครสวรรค์กำแพงเพชรซึ่งเป็นถนน 3 เส้นทางหลักของการเดินทางขึ้นพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็ทุกช่วงเทศกาลคุณผู้ชมจะมีคนใช้รถใช้ถนนเป็นจำนวนมาก นายมาโนชชาวสวนผู้อำนวยการแขวงทางหลวงนครสวรรค์ที่ 1 บอกว่าในขณะนี้แขวงทางหลวงนครสวรรค์ได้ระดมเครื่องจักรแล้วก็เจ้าหน้าที่เร่งดำเนินการซ่อมแซมผิวการจราจรที่ชำรุดเสียหายเป็นหลุมเป็นบ่อก็ให้กลับมาใช้ได้ตามปกติไปสำรวจแล้วก็ซ่อมไฟส่องสว่างบนถนนสายหลักเร่งปรับภูมิทัศน์พร้อมทั้งตีเส้นจราจรที่ซีดจางให้กลับมามองเห็นได้ชัดเจนมากขึ้น ขณะที่บนสะพานเดชาติวงศ์ขาขึ้นก็ติดตั้งหลักล้มลุกสีส้มป้องกันรถจักรยานยนต์ที่ข้ามเลนไปตกร่องจนเกิดอุบัติเหตุระหว่างรอยต่อของสะพานเพื่อเป็นการลดอันตรายจากการเกิดอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นเนื่องจากปีใหม่เนี่ยค่ะคุณผู้ชมมีรถสัญจรขึ้นสู่ภาคเหนือเป็นจำนวนมากค่ะ
จังหวัดนครสวรรค์ก็มีความสำคัญ ตรงที่เป็นเมืองที่จะต้องรับปริมาณจราจรจำนวนสูงมากในทุกๆปีนะครับ ในเมืองโดยเฉพาะในเมืองเนี่ยในเมืองก็มีถนนของกรมทางหลวงเองถนนสายหลักเนี่ยผ่านใจกลางเมืองนะครับหลายเส้นทางนะครับผ่านใจกลางเมืองเพราะฉะนั้นผมก็เลยเน้นมาตั้งแต่ก่อนเข้านครสวรรค์แล้วก็คือจะมีทางเลี่ยงเมือง ทางเลี่ยงเมืองเนี่ยตามพวก โค้งต่างๆเนี่ยที่สำคัญผมก็จะติดระบบไฟกระพริบ จะเป็นไฟกระพริบเตือนไฟกระพริบเตือนทางโค้งหรือเป็นป้ายที่มีลักษณะของไฟกระพริบนะครับแล้วก็พวกไฟฟ้าแสงสว่างเนี่ย เราเน้นเลยให้หน่วยไฟฟ้าของแขวงทางหลวงนครสวรรค์ที่1เนี่ยออกตรวจสอบ หมวดทางหลวงหัวหน้าหมวดทางหลวงพร้อมทีมงานออกตรวจสอบเราจะไม่ให้มีไฟฟ้าดับ
นี่เส้นทางสายเหนือก็มีคนเดินทางกลับบ้านเยอะนะเราทั้ง3คนก็ใช้เส้นทางนั้นนะเพราะว่าทุกช่วงเทศกาลอย่างสะพานเดชาติวงศ์นี่คือเป็นช่วงคอขวดไง
ครับ ครับ ใช่
กว่าจะต้องผ่านไปเนี่ยต้องใช้เวลาค่อนข้างจะเยอะนะคะส่วนที่หมอชิดค่ะคุณผู้ชมที่หมอชิด2เนี่ยค่ะทางบขส.ได้มีการปรับเพิ่มความเข้มงวดเรื่องความปลอดภัยโดยให้ผู้โดยสารที่จะเข้าไปในชานชาลาเนี่ยจะต้องมีการตรวจสแกนกระเป๋าสัมภาระก่อนแล้วก็จะอนุญาตให้เฉพาะผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเท่านั้นที่สามารถเข้าไปในชานชาลาได้ อันนี้เหมือนสนามบินเลย
เหมือนสนามบินเลยครับ
เหมือนสนามบินเลยนะคะส่วนบริเวณชานชาลาก็มีการปรับปรุงใหม่อย่างเช่นทาสีเพิ่มพัดลมเพดานไฟส่องสว่างแต่ว่าจากการสังเกตก็พบนะคะว่าจอแสดงจุดขึ้นรถบางจอเนี่ยไม่ได้ใช้งานส่วนพัดลมเพดานบางตัวก็ไม่ได้เปิดใช้นะคะ
ช่วงนี้อากาศเย็นอยู่ ครับ
เดี๋ยวถ้าเกิดมีคนเยอะๆแออัดก็อาจจะต้องเปิดแล้วก็ช่วยระบายหน่อยขณะที่จุดขึ้นรถเมล์ขสมก.
ก็ปรับปรุงให้มีจุดพักคอยมีเก้าอี้นั่ง แล้วก็มีป้ายบอกจุดเชื่อมต่อการเดินทาง 15 เส้นทางไปยังหมอชิด แล้วก็เตรียมรถเอาไว้ 351 คันค่ะจำนวน 2,100 เที่ยวต่อวัน ผู้ที่มาใช้บริการบอกว่าก็รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงนะ แต่ก็ยอมรับว่ายังกังวลเรื่องความปลอดภัย หลังจากที่มีอุบัติเหตุรถบัสไฟไหม้ค่ะ
วนอยู่ค่ะ แต่มันจำเป็นเราก็ต้องมา
ทีนี้อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาดูแลเรื่องอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
อืม ก็ไม่นะคะ ปกติเขาก็ดูดีอยู่แล้ว
เรื่องความปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องต่าง
ค่ะ มันก็ดีอยู่แล้วค่ะ ปกติก็มา เขาก็ปลอดภัยดี
เปลี่ยนไปเยอะอยู่นะครับ
ยังไงอะคะพี่
พื้นก็เปลี่ยนสีใหม่ เก้าอี้ก็เปลี่ยนใหม่ โต๊ะทำงานพนักงานก็เปลี่ยนใหม่ ก็เปลี่ยนเยอะอยู่นะครับ
ค่ะสำหรับเรามันดีขึ้นไหมคะ
ก็ดีขึ้นอยู่นะครับ
ก็รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงไง
ครับแสดงว่าเป็นขาประจำใช้บริการบ่อยถึงรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงอา
ครับ จำได้ว่าอะไรอยู่ตรงไหนเมื่อก่อนเป็นยังไงอย่างงี้
ครับ เออ
บ่อยที่ว่าคือปีใหม่ครั้งหนึ่งสงกรานต์ครั้งหนึ่งอย่างนี้ไหม
ครับ ใช่ <chuckles>
การเดินทางในช่วงปีใหม่นะคะคาดการณ์ว่าจะมีผู้โดยสารใช้บริการเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วคือปี 2567 ก็คาดการณ์นะคะว่าจะมีผู้โดยสารเดินทางเฉลี่ยวันละ 75,000 ถึง 100,000 คนต่อวันใช้บริการมากสุดก็คือวันที่ 27 ธันวาคมจำนวน 120,000 คนสำหรับผู้โดยสารที่จองตั๋วโดยสารบขส.ล่วงหน้าในเส้นทางภาคเหนือภาคอีสานและภาคตะวันออกตั้งแต่เที่ยวเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปของการเดินทางวันที่ 25-28 นะคะ แจ้งนะคะคุณผู้ชมให้ไปขึ้นรถที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ประตู 2 เพื่อลดความแออัดที่หมอชิด
อืม
ขณะที่ผู้โดยสารที่ไม่ได้ซื้อตั๋วล่วงหน้าก็ต้องไปซื้อตั๋วที่หมอชิดแล้วก็ขึ้นรถที่หมอชิดตามเดิมนะคะ
ครับ
อ๋ออันนี้สำคัญ
เช็คให้
อยู่ใกล้ๆ
นะเนี่ย
ดีเนาะ
ใช่
กัน
อืม
อยู่ใกล้ๆกันไปขึ้นรถให้ถูกที่ด้วยนะครับก็สอดคล้องกับก่อนหน้านี้ที่เราเคยนำเสนอเรื่องของโพลที่บอกว่าคนจะออกต่างจังหวัดวันไหนมากที่สุด
อา27
27ก็จะออกพร้อมกันนะครับก็จะสอดคล้องกับข้อมูลของบขส.ว่าวันศุกร์นี้ก็น่าจะเป็นวันที่แน่นที่สุด
วันศุกร์นี้
120,000 คนนี่ยังไม่รวมเครื่องบินรถไฟ
ครับ
ใช
อืม
โอ้โห่รถตู้โดยสารอื่นๆอีกนะครับน่าจะเดินทางกันเยอะทีเดียว
ค่ะ ก็กระทรวงคมนาคมมีการประเมินนะคะบอกว่ารถยนต์ที่จะเข้าจะออกในช่วงเทศกาลปีใหม่เนี่ยค่ะในปีนี้เนี่ยน่าจะสูงถึง 17 ล้านคันน่ะ
โอ้โห
ครับ
และถ้าวันที่ 27 ออกไปพร้อมๆกันไม่ว่าจะเป็นสายเหนือสายอีสานรวมไปถึงสายใต้เนี่ยคุณผู้ชม
อืม
ใช่
ลองคิดดู
ครับ
คนที่อยู่กรุงเทพนี่คือยิ้มเลยนะ รถไม่ติด
ครับ
<chuckles>
27นี่พูดเหมือนไกลนะ
ค่ะ
ก็พรุ่งนี้แล้วไง
พรุ่งนี้แล้วไง
พรุ่งนี้
แล้วผมก็จะเป็นหนึ่งในนั้นด้วย
<chuckles> พรุ่งนี้ ครับ
ผมก็จะเป็นหนึ่งในนั้นที่ต้องร่วมเดินทางไปด้วยเดี๋ยวติดตามสถานการณ์ดูซิว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สู้ๆครับอวยพรได้แค่นี้ครับ
<laughs>